สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหม่องสุบ่อน มาพบกับสาวปิ่นคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้สาวปิ่นว่าสิไปจอบหมอบ้านนอกพี่น้องไปเยี่ยมเพิ่น หลังจากที่เพิ่นมาแต่ผ่าตัดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเยี่ยมเพิ่นว่าเป็นจังไดอาการเป็นจังไดแหน่นะพี่น้อง นี่เฮาย่างไปเฮือนเพิ่นเลยพี่น้อง มาฮอดเฮือน หมอบ้านนอกเลยเนาะพี่น้อง อยู่เฮือนอยู่บ่น้อ จ้าเอ หอมเบย อ้าวหมอบ้านนอกอยู่พอดีเลย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ก็มานอนเผาวะนี่นะผู้บ่าวนี่
มาข้ามกับมานอนเล่นแล้วนะ
ผู้บ่าวนี่
สบายน้อย
ผู้บ่าวน้อย หอมเอ๋ย หอมเอ
สบายดีลูก
๋ย สบายดีลูกละ
สบายดีลูก
สบายดี สบายดีเนี่ยเพิ่นก็เป็นอยู่ใด
สบายดีเลยแม่นะสบายดีปะลุงนะ
สบายดีป้าลุงลูกละ
สบายดีไหม
<laughs> นานเป็นอีด้านนานเป็นเฉย
เอาโค้งมาขามาปะ
ยกมือวะ
สบายดีปะลุง
สบายดีพ่อตู้แม่ตู้
อะไรไม่ลูกหล่ะ
สบายดี
ยกเลยยังยกมือเลย
<laughs> สบายดี
สบายดีลูกฮะเป็นบ่
สวัสดีด้วยลูกหล่ะ
มีทั้ง USA มีทั้ง
สวัสดี
มันจะได้อันเงินซื้อขนมบ่จัก
มาเลเซีย มีทั้งสิงคโปร์
สวัสดีลูกหล่ะ
เป็นได้เจ็บอยู่
ประมาณ3 โลในหัวมันหนัก
ข้าวมาลุกเรียงง
บ่ เดี๋ยวนี้นะ
แต่เอาแนวมึงแต่เอาแนวมึงนะ
หันมาดูฮะ
แต่เอาแนวมึงไม่ได้นะได้เฮ้ยเนาะ
มันนั่น
แต่ว่ามันหนักบ่
มันว่าคืออะไรแบบมันยาหลีดยาเด้มัน
พี่เนาะ
มันมึน
เอา
เอาออกที่มือจะปิ่น
มันซื้อ
จักมือเขาจังสิเอาไหมออกนี่
กับประมาณ10 มื้อ
ข้อสั่น
นอนง่ายกับได้นอนแต่ขา
แต่มันเต็งตัว
มัน
แม่
นี้นะ
เก่งเนาะแบบว่าเฮาคือแบบว่ามันบ่ถนัดหั้นนะ
มาถนัดนะมันคือหมู่
ปกติเขานอนเนาะนอนง่ายสามถาเนาะปกติเออลูกหล่ะ
ระแวงแล้วเนาะเวลานอน
หวาย
จนได้เอาลูกผู้เดียว
<laughs> นอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น
เอาลูกผู้เดียว
อย่าหยอกนะอย่าหยอกไทย
ทั้งส่งนมทั้งเอาลูก
อย่าปาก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 ดังอย่าปากดัง
แต่ว่าพอไปผ่าแล้วแล้วหนัก
มาผ่าแล้ว
เออนะว่ะ
หนัก
มันหยิบเลย
มันตึง
มันหยิบเขาหยิบ
มันตึงแล้วคือหนักเนาะ
นานหัวต่ำก็เลยเห็นบ่
ตึงคือตึงกว่าพี่ โอ้ลูกหล่ะ
เนาะสิเนาะ
มาลูกมาดิมา
มัด
ใส่ยามึนบ่บ่ได้ใส่ยาสลบใส่ยามึนเอา
ใส่ยามึน ใส่ยามึน
ทางอันเพิ่นว่าเสียงทางเสียงกันเข้าปาก
ขวากขวาก <laughs> บ่ได้เด้เฮาเนี่ยเฮาย้าน
น้อยลงไปส่งน้องลูกหล่ะ
ย่านหันแล้วจะหนา
น้อยเอ้ย
นอนถ่าเดียว
<laughs>
เขาเห็นจะได้เสียงเขาหยิบชึบตึบตับตึบตับ
หากมันเป็นเนื้อๆบ่ทางในมันเพิ่นให้เบิ่งอยู่ท่านหมอให้เบิ่งอยู่
เป็นอันซีนอัน
บ่ถือออกมาเพราะ
คือหมักกระบกในงูอ่ะเด้ ซีนไขมันนะ
เป็นขาวๆเป็นคล้ายๆอัน
แม่น
ไขมันบ่
ไขมันมัน
ผสมกับเลือดบ่
ไขมัน
แต่เลือดบ่ออกหลายปานใดบ่
ตอนเขาปาดออกลายได้ยินฉันบอกกันนะเลือดออกลายเนาะเลือดออกลายเนาะสัน
แต่ว่าบ่เห็นนะเพิ่นเลยเนาะ
โอ้ยเขาติดล้างไปปัด
เพิ่นหิวนม
เขาก็อยู่ทางล่างกันเด้อ
เพิ่นหิวนมเพิ่นเอาขวดนมให้โอ้ย
บายดีลูกหลานบายดี บายดี
เพิ่นหิวแล้วเพิ่นอันนั้นโลดได้เพิ่นคอโลดได้เพิ่นหิวนี่แพ้เพิ่นอันนี้
โอเคเอ้า
โอเคเพื่อน
ไป
ว้าย
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้เรียบร้อย น้อยก็น้อยรู้จักความได้
น้อยแท้
หอมเอ๋ย
น้อยเดียวนอนกินนม
อ่ะเอตึมเอตึม
นอนไปบ้าน
เอตึมเอตึม
เตรียมเด้ แข็งแข็งหลาแข็งแข็ง
น่ะ
ยังที่ได้กินนมบัด
เตรียม เตรียมต้องคันสิกินนมต้อง
เตรียมตัว
จ้านเบิ่งเอาเงินน่ะมาไว้ให้จะเป็นเปลี่ยนอาหารนะ
เอาแป้
ไม่โทรอีเมลนะก็ได้ผัดไปผัดผากแต่แก๊สซะก่อน เงินบ่ฝาก
นี่แม่เขาอยู่ห้องนั่น
ฝากแต่แก๊ส
เออเดี๋ยวดูแป๊บนึงเออเขาไปเอา
กับพ่อได้ใส่เอามากับพ่อได้ใส่
สิไปในเมืองก็เลยมาแวะอันจอบเบิ่งเพิ่นพี่น้อง
เจ็บพี่น้องอ่ะ
แม่เขาเอาลูกแล้วเอาใครก็ได้
เจ็บเนาะ
ปวดอ่ะปวดร้าย
<laughs>
ย่านตอนที่เข้าห้องแล้วก็ย่านจนสั่นเลย
กินยา
ตอนที่เข้าห้องปานอะไรกันเลย
ขนาดเป็นหมอได้นี่เนาะ
อุ้ย
เป็นหมอแล้วยา
เป็นหมอเองก็ยังย้านเด้
ย่านย่าน
เพราะว่าเคยแต่เห็นแต่หมูเด้
ย่าน
ให้เอาลูก
เขาบ่เคยเข้าได้ตั้งแต่
มีแต่ ฉีดยาก็มีแต่ฉีดให้หมู่บ่บัดนี้มาเจออันหมู่
แม่น
แค่นั้น
ฉีดให้บาดนี้
บ่ได้มีความรู้สึกได้ในหัวเดี๋ยวนี้นะท่านี้นะ
มันยังมึนอยู่บ่
ก่อนยามึนออกฤทธิ์เด้
มันมึน
อ๋อจักมื้อเนาะมันจังสิเหยนี่
ซา ปกติสั่นมันก็เศร้าแหละ
เขาใส่
เขาใส่ลายเด้อค่ะ
อันนี้ หลายหลายจนบ่ฮู้เมื่อยเลย
บ่
ฮู้เมื่อยแต่ข้าดึงเข็มออกจากอันนั้นแปะออกเวลาเขาปาด
เมื่อหน่อยหนึ่งแต่บ่ได้เจ็บได้หยัง
น้อยนึงแต่บ่ได้เจ็บ
ไปหอดห้องหมอน่ะ10 โมง
เบิ่งเขาเฮ็ดน่ะรู้สึกแฮง
มันได้ผ่าได้ 3 โมง
ปาโธ่ไปไวโพดบ่
เมื่อย เอาขนาด8 โมงเขาไป
ขนาดแต่เช้าเจ้าไป
อ๋อขนาด
สวย
แล้วเขามีเวียกก่อนเด้
เช้า
เขาบัดเพื่อเขาไปเขาเวียกก็เลยเลทเวลา
ก็เลยเลตจักหน่อย
เลทเวลาเขาก็ต้องผ่าตัดใหญ่แบบว่าพวกที่ผ่าตัดใหญ่นะ ผ่าก่อน
อ๋อ
เขาตัด
เบ้า
เขาเอาก่อนแบบว่า
พวกก่อนเบ้าพวกอิหยังอันนี้เขาก็
คน
แม่นๆๆแม่น
เอาพวกก่อนเบ้าพวกอิหยังนี้มาก่อน
พวกเจ็บแห้งกว่าเฮาเด้
แม่นๆๆๆแม่น
อันนี้มันน้อยๆ
เขารอเวลา
แต่มันเป็นก้อนแต่ว่ามันก็บ่ได้เจ็บได้หยังซื่อๆอยู่บ่
งูเข้า แต่มันใหญ่ขึ้นไหม
บ่ได้เจ็บ
มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆบ่
บ่ได้เจ็บแต่มันสิใหญ่ขึ้นตลอด
มาสังเกตมันนี่ทำหนึ่งนี่ปีหนึ่งในซ้ำหนึ่งสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นสวดออกสวดออก
บ่
เขาสังเกตเขาอยากมันใหญ่ เผื่อ
ใหญ่เผื่อ
ย้านมัน
แบบเขาปลาไว้นะ
3-4 ปีต่อไปมันสิใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อย่ามันซ้ำนี่เฮา
ใหญ่และย้านมันน้อยมัน
ใหญ่หลายก็ปาดบ่ได้บาดนะ
ใหญ่มันก็
แม่นๆๆ
มันหนาเกลียดที่เนาะ
คือของอันพ่อบ้านดำเนาะ
ขับเต็ม
ที่แล้วก็แล้วนะ
แบบขอโทษเนาะ
เขาก็ปั่นแล้ว
โคตร
ขออนุญาตนะ
ใหญ่ใหญ่อีหลีของเรานะ
มันอยู่ในอันงอนที่บอกเรา
อยู่ในง่อนเลยแหละเป็นหมอนเลยแหละของเรา
เป็นหมอมันใหญ่เลย
เป็นหมอนนั่นแหละ
เป็นหมอนต้องนอนไง หากเข้าไปก่อนเขาจะเข้าไปมึง จะคือแล้วแล้วอันนี้นะ
บ่แล้วไอ้แหละ
แล้วไอ้คือว่าเอามาเป็นน้ำบ่
ทางในเนาะ
อะไรออกมาบ่แม่นน้ำ
มีแต่ซีน
เป็นไขมัน
มีแต่ไขมันคุ้มกะโหลกหัวเลยนะ
เขาบอกกล้าแนมเบิ่ง
เนื้อส่วนเกินน่ะเนาะ
คุ้มกะโหลกหัวเลยแล้วก็ออกเลย
เอาแนมเบิ่งไกลๆอุ้ยเอามาใกล้ได้ป่ะ
เอาเยืองบ่
อันนี้เพิ่นไปเบิ่งแล้วก็บ่าวนั่นบ่าวนั่นน่ะเขาเบิ่งใกล้แล้วนั่น
บ่ย้านเนาะเฮา
จับ
มันจะเป็นซีน
นี่ย้านเด้เฮา
จับ
มันซื่อๆ
บ่าวนั่นน่ะจับ กับเพิ่นก็จับ
เออ
เสียงเขาตัด
มันเป็นหมอเองเด้ก็เลยบ่ย้าน
เสียงเขาตัดมึนซา
ทำบ่ได้บ่
เฮานี่บ่ได้เด้เฮาย้านเด้เฮา
ลงเนาะ
ยากเฮาก็ได้
กะยากเนี่ยยากแต่ตอนสึกเขานี่ นอนสะแข้งให้เขาเห็ดหัว
<laughs>
เขาตั้งเวลานะเพิ่งตื่นได้เข้าไปนะ
เตียง
บ่ เป็นชั่วโมง2ชั่วโมงบ่เลยเนาะ
มา 3-40 นาทีบ่
บ่ฮอด
บ่
ประมาณเฉพาะที่ผ่านเนี่ยประมาณ30พอเขาไปเลย10 นาทีเพิ่นยังเหมือน
ก็นอนเล่นอย่าง
นอนเล่นวะ
หน่อย10 นาทีเบ้อ
เอ
เพิ่นสิเตรียม
อ
สักเขาจะเกียมนั่นเกียมนี่เกียมหามีดแทมาแท
ใส่ยาเด้
เพื่อสิเกียมพร้อม
ผมให้ตัวเอง
มาเกียนเขาเอามีโกนมาโกนผมอีกเลยเด้
โกนให้มันอันบ่ให้มี
มันมีผมติดเด้
ผมมีหยังเนาะแบบมันจังเวลาเฮาสิ
ผมแปรหน่อย อยากให้หยิบให้แล้ว
แล้วปาดได้มาสำบาย
แม่น
ไว้ เอิงอันเนี้ยหัวคือคือว่าผ่าคือว่าบ่ได้ใหญ่แล้ว
<laughs> เพื่อเขาสิเกียมพร้อมหมอ
ตั้งเบิ่งผู้ที่ 40 นาที40ปลายนาที ถึงได้ออกมา
ลุกได้ลุกได้ของออกมาเลยและลงประตูทางออก
ลูกได้ผัดพูดพี่ออกมาเราบ่ได้พักผ่อน
จะเข็มนี่
หา
ทางนอกนี่หาเข้มทางในกับคือซีเมนหานะ
หาเข็ม
หยิบ
มีสั้นในอีกบ่
สองสั่นเลย มีแล้ว
ขนาดหนังหัวยังหนาปานนั้นเนาะ
คุ้งกะโหลก
นะ
ได้อันนั้นน่ะอันนั้นอยู่นั่นมันว่า
บ่
มันคุ้มกระโหลกหัวคนไหนไขมันจนต้องเข้าออกนะ
คุ้งกะโหลก
ปา
ต้องเขาเอาออกนะ
โธ่
ว่ามันคือสิจืดอยู่บนคือเอาออกเนาะ
เป็นจิหวืออยู่เลยเนาะ
เอาปากคุ้มทุกคนเลยได้ครับ
ถ้าแม่นว่าแบบว่าออกธรรมชาติเท่านั้นเนาะ
เสียงเขาตัดจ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 ัด
อันเยืองหั่นแหละ เสียงน่ะ
เพราะ
<laughs>
คนบ่ได้สลบเนาะ
เอาไปสลบ
คนได้ยินเบิดแต่ต่างแต่มัน
คน
เลย
บ่เจ็บ
บ่ได้เจ็บ
ตาแป๊บมาเจ็บซื่อ
ซื่อๆเฮานี่สิอุดหูเด้อเฮานี่
อัดว่าเดี๋ยวนี้ อัดเสียงยิบได้เพิ่นว่านะเสียงขวดขวด
เฮาสิอุดหูไว้ได้เอาสำลีมาอุดแล้วเฮา
เสียงเขายิบนะ
ถ้าแขกมันสิแม่บ่
ขวดขวดขวดเดี๋ยวไม่แก่
ท่านหมอสิให้อันท่านหมออีกทีหนึงมาตัดอันโบให้ว่าซั่นพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งก่อน เฮาก็ย้านอยู่ได้นี่แต่ว่า
นี่อยากเบิ่งอยู่
<laughs>
มันมือซาไปมือ
บ่
มันเข่งเลย
มันตึงเนาะ
อันนี้อบเถื่อเดียวอันนี้นะ ล้างบาดสองเถื่อเลย
มันไปกวดเลือดนะจ๊ะ ไปกวดเลือดผมเอาเขานำไปกวดเลือดจะกวดยังเอาอ่ะ
<laughs>
ไปกวดเสียเงินละละโอ้ย
ตัดแต่ผ่าแพร่อันโบออกเลย
ไม่ได้ติดกันหรอ
อ่า
โบติดแล้วติดมันหนีผมเลยไว้ดึงกับติดผมมาเลย
แต่มัน
มันหนีบมันนั่น
น้องมันยังแวะได้มาว่าเนี่ยตึงกว่าอีกแล้ว
บ่มันหยุบบ่
มันบวมกว่านี้บ้านบวมกว่านี้ นอนดีๆทุกคนหลับ
แล้วเป็นเบิ่งเป็นหัวบิดเลยเนาะ
หมอหัวมันกับบิดเนี่ยอยู่แล้วนะ
บ่
มันเป็นเบิ่งหัววิทย์แต่เก่า
ตัดแต่โบออก
ดีโหลดจะบ่เนี่ย
แต่พี่น้อง
กำลังนะบ่
กำลังเห็ดพี่ช้าง
อืม
แล้วเราก็
ไปผ่าบ่
แม่น
อ๋อบ่ได้ฮู้นะเอาแต่ยังเกิดบ่
ว่า
เจ็บบ่
ไม่เจ็บดอก
แต่บ่เตี้ยแล้วตัดมัน มึงตัดบ่เข้าบ่
ก๊อปปี้ครับ
ฮะเอาไปตัดถ่ายเอาเบิ่งเอาตัวใหม่ก็ได้คันบ่เข้า
ก๊อปปี้
เอา
ย่านอยู่บ่
เอาป่ะ ไหนดู
ไหน
ย่านอยู่
ย่านนะ
ตัดสนามได้เลยนะ
มันอยู่ไหนนะ
บ่ย่าน
ลายแล้วกันสามอัน
เอาสิตัดออกบ่วะ
มันเข่งมันยาก
เอาสิตัด ผ่าโบอันนี้ออก
ตัดแต่ขาโบซื่อ
มันแน่นเนาะ
บ่อยาก บ่อยากมีโบบ่
มันอยากมีโบ
เออบ่อยากอ่ะ
ถ้าแล้วโบน้องมันจะอุ้ยหมัดเขาต้มน้องมันวะ
ข้าวต้มมัดบ่
บ่เข่าบ่
มึงมานั่งนี่ห้องเออลูก
ตัดจะมันจะอัน
เพราะว่าไปตัดเขาไปตัดผ่าแพ้ผ่าอะไร
เดี๋ยว เบิ่งน้ำเด้อเอานี่
โอ้
นี่ให้น้องเบิ่งน้ำ
ชุดทำคลอดอันนี้เขาให้มันก็สบายมีตัดคือสวัสดิ์สองอันสาม
ใครดอกแพทย์เห็นแพทย์
แพทย์ให้ได้แพทย์ว่า
โอ้ยย่างหวนอยู่คนที่เขาผ่านะ
มึนมาได้ในหัวบ่ได้หูซึกกันเลยนี่
เนาะ
ญาติ
อืม
ญาติ
อยากแทงหมูแทงเอาแทงเอา
<laughs> เจอหมอเองบ่นี้
ไปทางด้านเครื่องก็ได้ ทำเขาบ่เห็นสวย
จึงว่าให้โหลด
ตัดผ่าแพร่
มันปวดบ่ว่าจะไปผ่าหรืออะไร
มันใหญ่นะมันปวดดิ
มันใหญ่เลย
บ่ได้ปวดได้หยังว่าซั่น
มันมีหยังวะในข้างใน
ไขมันแบบในหมักบกในงัวเด้
ก่อนเนื้อนี้
ก้อนเนื้อแบบนั้นแหละ
เอาแบบอยู่ในขาผับหมูเนาะมันมีน้ำมีหยัง
ไขมันผสมเลือด
บ่มีน้ำอันนี้
อืม
เลือดออกหลายอยู่เพิ่นว่ามัน
ตอนสีขาวผ้าใบมันนะ
เนาะ
อ๋อ
ตอนสีขาวผ้าใบมัน
ห้องพ่อบ้านดังแห่งชิลายเนาะ
อากุย นี่แต่เขามาว่ากันโอ้คือเลือดหลายแท้จะเพิ่นว่า
ของเราแห่งสามซองกำปั้นเนาะ
นี่ขนาดซ้ำนี่นะบอกคันมอว่าเลือดลาย
เขาเลยบ่ได้ใส่ยาสลบเลยใส่ยามึนนะ
เพิ่นว่าล่อว่ะเพิ่นว่าโอ้ซี่เมาว่ะ ได้ยินเลย
ได้ยินในหู
เจ้ากระเป๋า
ก็คือย่านเด้เนาะ
เฉพาะรถมาช่วงแรงๆวานเนี่ยบอก
แม่คำๆเลย น้องชายเป็นพาไป
ไปผ่าใช่ป่ะ
แม่ก็
มันดึงไม่ออกแล้วมันติดแล้ว
มันติดเนาะ
ว่ามันติดกับอิหยัง
ติดกับอัน
มีบ่
ที่กระปากแผล
กับเลือดกับหยังเนาะ
ดู
มันยังซึมอยู่คือจะเอาออก
มาแม่เอาไว้เอามาเอาละ
ซึมบ่
นั่น
ไปถ้าตัดแต่บ่ให้มันซึมมันถึงอากาศมันสิแห้งเลยแหละ
อันนี้มันอันบังไว้เนาะ
ถ้าตัดถึงอากาศมันถึงอากาศมันสิแห้ง พอบ่ได้ออกไปใส่
นั่งนอกนะ กินง่ายอยู่ร่มนะหล่ะ
เอาพัดลมโกกว่า
เออ
เอามา
<laughs> ให้มันแห้ง
ก็เห็นของเขานะคันเอาโบไว้เทิงมันก็
เจ้าคือได้ลายจ็อบแท้นะหน่อย
บ่แห้งจักเทื่อนะ
หืม
เห็นเขาว่า
ปาดเอาออกเรียบร้อยแล้วพี่น้องโบเพิ่น
บัวขาวบ่แม่นบัวลับ
โบขาวเพิ่นบ่มักโบขาวเพิ่นว่า เรียบร้อยบาดนี้
ยังจะเป็นยุ่มบัด
ยังแต่อัน
งามนะ
ยังแต่ได้บาดนี้
แต่ว่าญาติตั้งมันก็ได้ ผมบ่เบิ่งคือตัด
อีกจังเมื่อถอดมันบ่าเลย
บ่แม่นไม่หยิบออกนำติ
เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่นแหล้วเนาะ
ที่ไป
เผื่อมันสิอันนี้ เอาโบออกเรียบร้อย
เลือดซึมบ่
บ่มีได
บ่แน่
หน่อยนึงในหม่องแจมันน่ะ
ถึงอากาศจะน้ำแห้งละ
แม่น
อยู่เท่าไหร่เด้อ นั่นนี่ล่ะ
ยัง
ระดับวิตาดีน
ได้
มองดูถามอาการหลังจากที่เอาโบออกเลยรู้สึกแนวใด
บายดีลูกบายดี
กระเบ้าอยู่ไหน
โล่งวะ <laughs>
บายดีเลยบายดี
กระเบ้าหน่อยหนึ่ง
เบาเนาะ
ว่าอาโบใส่มันเข่งมัดมันเข่ง
มันบ่แน่น มันบ่
บายดี
เลย
แน่น
หยอดเธอได้แห้งก็หยอด
บัดนี้สปินก็สิไปในเมืองแหละพี่น้อง
มันเป็นหวัด
พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สปินเด้อพี่น้องเด้อ
มาบ้านนอกนะพี่น้อง
อย่าดื้อนะลูก
คนติดตามรูปลงไลน์เลย
ฝากหมอบ้านนอกนะพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เพิ่นเด้อพี่น้อง
คนติดตามลง เช้าไปคนหมุน
<laughs>
ถ้าขึ้นไปใส่มาพี่น้องกันเลย
ไปแล้วพี่น้องสบายดี
โอ้